สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาอยู่โรงบาลกลางเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนนั่นออกมากินข้าวอยู่ข้างนอก ป้าเดือนก็เลยมาถ่ายวิวบรรยากาศ เบิ่งเป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะ ป้าเดือนมาถ่ายวิวบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนออกมาทางอันหม่องลานพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 เนาะค่ะเนาะ เบิ่งตึกโรงบาลกลางสูงสูงพี่น้อง แต่ว่าจักชั้น เป็นโรงบาลเก่าบาลแก่เนาะค่ะเนาะ ตึกสูงคือหยังนี่ โรงบาลกลางเนาะค่ะเนาะ ลานหม่องนี้กว้างกว้างเด้อพี่น้อง ลานหม่องนี้กว้างคือหยังนี่ ลม ลม ลมคักลมแน่ เบิ่งต้นเสี้ยว เพิ่นเอาต้นเสี้ยวมาปลูกเนาะค่ะเนาะ มันหมากเสี้ยวกำลังเป็นหมาก เป็นดอกก็มี เป็นหมากก็มี ทางบ้านป้าเดือนเอิ้นหมากส้มเสี้ยวเนาะค่ะเนาะ เป็นต้นส้มเสี้ยว ของเขาเจ้าปลูกต้นไม้งามงาม ต้นไม้งามคัก ดอกเฟื่องฟ้า งามคือหยังพี่น้องให้เบิ่งนะ อันนี้เพิ่นถมที่ขึ้นเฮ็ดเป็นนั่นพักเนาะค่ะเนาะ สูงสูงเบิ่งนะ สูงคักคือหยัง ป้าเดือนมาเบิ่งอยู่ทางนี้ สูงคักสูงแน่ อากาศร้อนๆ พู้นน่ะ ต้นส้มเสี้ยว อันนี้ลงไปนี่ก็ห้องใต้ดินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนยืนอยู่ชั้นที่เท่าใดเนาะ อันนี้ลงไปนี่ก็มีบันไดลงไปห้องใต้ดินเขาเจ้า ห้องข้างล่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งชั้นอีกชั้นหนึ่ง อันนี้บันไดนี่ลงไปพู้นก็สิเป็นชั้นที่หนึ่ง เบิ่งป้าเดือนถ่ายบรรยากาศโรงบาลกลางให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าป้าเดือนมาโรงบาลกลาง ป้าเดือนมาหาหมอเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่สำบายก็เลยมาหาหมอ คัน เทิงเป็นหอบ เทิงไอ เดือนมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้ต้นหยังน้อนี่เนาะ บ่จักเนาะค่ะเนาะ ต้นอิหยังน้อนี่เนาะ เพิ่นปลูกไว้ต้นใหญ่ๆ งามคือหยัง บรรยากาศโรงบาลกลาง พู้นเสาธงเด้อพี่น้อง ปลิวแว่นๆ ธงนกบิน ต้นไม้ดอกไม้งามงาม ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อค่ะเด้อ ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ป้าเดือนสิเข้าไป นั่นได้เวลาหมอตรวจแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิเข้าไปข้างในก่อนบัดนี้ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ